มากินด้วยกันค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะคะ นี่เลยจ้า แซ่บๆนะคะพี่น้องจ้ามากินด้วยกันค่ะ ร้อนๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าจะมาแกงอ่อมไก่นะคะ ใส่เห็ดดำเนาะ แล้วก็ได้ผักชีลาวนะคะ ถั่วแปบถั่วเปิบเนาะ บ้านยายจ๋าเรียกถั่วเปิบนะคะ แกงแบบลาวๆบ้านเราเลยเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ พริกแกงตำไว้แล้ว ยายจ๋าจะเริ่มจากคั่วไก่เลยเนาะ ไก่สามน่อง คั่วไก่ใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงก็จะมีหัวหอม กระเทียมกลีบหนึ่งนะคะ แล้วก็กระชายตะไคร้นะคะ เดี๋ยวมาคั่วไก่ใส่พริกแกงหอมๆกันเลย จะไม่ใช้น้ำมันเนาะ เดี๋ยวคั่วไก่ให้สุกนะคะ คั่วไก่ให้พริกหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะเอาน้ำล้างครกของแซ่บของนัว ลงไปเลย แล้วปล่อยเคี่ยวให้เดือด ผิดพลาดทางเทคนิค นึกว่ากดแล้วพี่น้องจ๋า ใส่มะเขือถั่วแปบนะคะ แล้วก็เห็ดดำลงไปแล้วเนาะ โอ้ยเนาะยายจ๋า ทีนี้ รอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วย ผักชีลาวเนาะ ปรุงแล้วด้วยปลาร้านะคะ ผงชูรส1ช้อน เล็กๆเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ โอ้ยจะอวดปลาร้า ปลาร้าอีแม่ปลาร้าสับข้ามปีเข้าปีที่2แล้วนะคะ ยังเหลือนิดนึง กินแบบยอมมากเลยนะคะ ห่วงมากอันเนี้ย ใส่ตู้เย็นตลอดนะคะ ตั้งแต่เอามาเนาะไม่เสียนะ แซ่บนัวคือเก่า รอให้ผักสุกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชิมกัน ผักสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยเนาะ ว่าขาดอะไรนะคะ ถึงปลาร้าหรือยัง อาหารยายจ๋านี่ไม่ต้องปรุงน้ำปลาเลยนะ บอกเลยว่า แซ่บนัวถึงปลาร้านะคะ ยังจืดนิดนึงเนาะ ขอปลาร้าอีกหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าแกงหม้อใหญ่ กินแบบห่วงมาก ดูสิ ปลาร้ายายหาเองทำเองนะคะเนี่ย ตัดน้ำปลานิดนึง หอมเห็ดนะคะ เห็ดดำจากพี่ยาวเยอรมันเนาะ ทีนี้เราก็จะมาลงผักชีลาวกันเลย น้ำแกงอ่อมน้อยๆ แต่บ่มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง หม้อใหญ่เลย ทำน้อยเป็นที่ไหนนะคะ ทีนี้ สิ่งสำคัญนะคะ ปิดท้ายด้วยข้าวคั่ว 1 ช้อนหอมๆ อีกนิดนึง ข้าวคั่วใหม่ๆ นี่เลย กินผู้เดียวเด้อนี่พี่น้อง โอ้ย ล้น แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า หอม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  เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะคะ